ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทเคยกล่าวไว้ว่า ของต่ำหรือจะสู้ของสูง สมัยที่หลวงพ่อกวยยังมีชีวิตอยู่ จะมีคนถูกคุณไสยถูกผีเข้ามาให้รักษาอยู่เรื่อยๆ เวลาคนมาหาให้แก้เรื่องพวกนี้ หลวงพ่อจะทำน้ำมนต์ให้อาบ ของอะไรก็ไม่เหลือหลอ ไม่ต้องใช้มีดหมอ หลวงพ่อท่านจะใช้มีดหมอ เฉพาะที่คนเจ็บมาเองไม่ได้ ใช้รักษาระยะไกล อันนั้นท่านถึงจะใช้มีดหมอขับ แต่บางทีหลวงพ่อจะมอบผงวิเศษห้าประการที่ประกอบด้วย ผงปัทมัง ผงพุทธคุณ ผงอิทธิเจ ผงมหาราช ผงตีนิสิงเห ที่ท่านเอาไว้สะสมผสมทำพระให้ไปผสมน้ำทำน้ำมนต์ไว้ใช้กินและอาบ ทุกรายเมื่อไปทำก็ขับออกหมด ดังมีตัวอย่างเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนมากในเรื่องนี้ นายสามารถหมวกอิ่ม บ้านอยู่หนองหิน เมื่อตอนอายุ ยี่สิบ ปี ได้ไปทำไร่ที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ได้ไปติดแม่ม่ายคนหนึ่ง อายุมากกว่าตั้งเยอะ และมีลูกติดอีกต่างหาก นายสามารถนี้หลงไหลแม่ม่ายนี้มาก ถึงกับไม่ยอมกลับบ้าน นายเม้งพ่อของนายสามารถไปตามลูกชายให้กลับมาบวช ไปพูดอย่างไรก็ไม่ยอมกลับ นายเม้งพาแม่นายสามารถไปช่วยกันเกลี้ยกล่อมก็ไม่ยอมกลับ นายเม้งเห็นว่าแปลก สงสัยว่าลูกจะโดนของ เพราะหลงขนาดไม่ยอมกลับบ้าน ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ จึงนำความนี้ไปปรึกษาหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยท่านเพ่งดูเสร็จก็บอกว่ามันโดนกระทำ มันถึงลืมพ่อลืมแม่ นายเม้งเลยถามว่าแล้วจะให้ทำอย่างไรดีครับหลวงพ่อ หลวงพ่อกวยได้เข้าไปในกุฏิ หยิบผงวิเศษห้าประการใส่ห่อกระดาษมา มอบให้นายเม้งพร้อมสั่งว่าให้เอาผงนี้ใส่บนหัวมัน แต่อย่าให้มันรู้ตัว มันเป็นของต่ำ มันจะสู้ของสูงไม่ได้หรอก นายเม้งได้ชวนเมียไปหาลูกชายที่อำเภอบ้านไร่ เมื่อเจอหน้าเจ้าสามารถก็เข้าไปกอด เอามือลูบหน้าลูบตา พอนายสามารถเผลอ นายเม้งก็แอบเอาผงใส่บนศีรษะ แล้วก็บอกว่า ลูกจะขอค้างหนึ่งคืน พอตอนเช้า นายเม้งก็พูดกับลูกชายให้กลับไปบวช คราวนี้ลูกชายไปเก็บเสื้อผ้า จะกลับไปกับนายเม้ง มิใยที่เมียนายสามารถจะห้ามปรามอย่างไรก็ไม่ฟัง อาจจะเป็นเพราะของที่ทำไว้คงโดนผงหลวงพ่อกวยล้างอาถรรพ์หมด นายสามารถจึงไม่มีความอาลัยอาวรณ์ในแม่ม่ายคนนี้เลย เมื่อกลับไปบวชได้พรรษาหนึ่ง ก็ไม่เคยกลับไปที่อำเภอบ้านไร่อีกเลย ปัจจุบันไปถามเรื่องนี้กับนายสามารถ เขาจะหัวเราะฮือๆ บอกว่าตอนนั้นไม่รู้ ไปหลงมันแบบไหนไม่ลืมหูลืมตา เป็นแบบนั้นได้อย่างไร
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่